ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งนะครับผมก็ เดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวยา ยาใหม่ของของเอ่อ Holiday Event เนาะก็จะเป็นตัวนี้ครับผม ยาหิมะนี่เห็นไหมอ่าก็คือเขาคูณ สองจุดห้า นะ คูณ สองจุดห้า ซึ่งยาปกติมันจะ double ครับผม double ก็คูณสอง อ่า พอยาเนี้ยคูณ สองจุดห้า ก็ luck สูงสุดของเราตอนนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครับผม ทุกทีจะ รอยี่สิบกว่าแล้วผมสำหรับการ ใช้ยาธรรมดาใช้ยาคูณสองเนาะ นี่ตอนนี้ผมก็เปิดมาครบหนึ่งชั่วโมงแล้วดูดิเวลาจะหมดละ คูณ สองจุดห้า luck หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไรบ้างเนาะ ก็ผมเอามาเปิดที่ด่าน โกโจนะครับผมด่าน Cursed City เนาะเพราะว่าผมอยากได้โกโจ godly ก็เลยมาลองกด luck ร้อยหกสิบเอ็ดดูว่าเปิดหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะได้แคปซูลกี่อัน อ่าเดี๋ยวมาดูกันผมก็จะหมดเวลาละ ก็ทีมตอนนี้ผมอ่านี่เป็นทีม luck เนาะ เนี่ยถ้าสังเกตก็คือทีมผมจะขาด โกโจ godly ตัวเดียวครับผมนะเพราะว่าตัวนี้ได้แล้วตัวนี้ได้แล้วแต่ว่ายังปั้นไม่เสร็จเฉยๆก็เลยยังไม่ได้เอามาใส่ ก็พยายามหาโกโจ godly อยู่ครับ จะได้เป็น godly ทั้งทีมมาเวลาก็หมดลงแล้วครับผมมาดูกัน ก็ได้มาแปดกระป๋องครับผมนะสำหรับ cosmic ของด่านโกโจเราไปเปิดกันเลยดีกว่าไหม นี่เนาะผมใช้ ยา luck ไปหนึ่งอันครับผมเพราะว่าผมมีสี่ขวดนะ คูณ สองจุดห้า เนี่ยก็คือหกสิบสี่นะ luck ผมที่ หกสิบสี่จุดสี่ ปกติอะ ถ้าผมกดยาในช่วงที่มันมีอีเวนต์คูณสองเนาะ ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปด ครับผม แต่นี้เราใช้ยาใหม่ก็คูณ สองจุดห้า ก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด พอดี อ่า ถือว่าเยอะอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด อยากรู้ว่าถ้าไปเปิดลิงหนึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันจะได้กี่กี่กระป๋องวะ ใช่ไหม สงสัยล้นๆนะครับผมบอกเลย แต่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดมันก็เปิดลิงไม่ได้หรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่า ยามันอยู่แป๊บเดียวมันก็หมดหนึ่งชั่วโมงแล้วไปเดี๋ยวเราไปเปิด cosmic ของเรากันดีกว่าครับผมเราตามล่าหาโกโจ godly ผมได้กิยูมาเนี่ยกิยู godly เนี่ยมันก็ได้มาจากไอ้กระป๋องเนี่ยนะผมคือผมไม่ได้ อยากได้โกโจของผมเนี่ยมันดันไปออกกิยูนะ แต่เนี่ยครับผมเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเนี่ยผมหามาตั้งแต่ ผมหามาตั้งแต่ผมมีหกร้อยกระป๋องนะ เปิดแต่ด่านนี้ด่านเดียวมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบหกกระป๋องละ ยังไม่มีวี่แววแต่ในหนึ่งร้อยห้าสิบหกเนี่ยได้กิยูไหม ไปครับผม ปึ๊บ สำหรับโค้ดใหม่เนาะก็ patch สิบจุดศูนย์จุดหนึ่ง โค้ดใหม่ก็จะมี Happy Holiday กับ Jingle Bell ของผมผมใส่ไว้ตรง ตรงซ้ายล่างของคลิปนี้นะครับผมเนี่ยสำหรับใครที่ ยังไม่ได้กรอกก็ไปกรอกกันได้ ส่วนอีเวนต์ <laughs> อีเวนต์ผมไปทำมาละ อะไรวะ เนี่ย ทำ Holiday Holiday Raid เนี่ยยี่สิบห้ารอบ โอ้ทำโคตรนานแล้วผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะ ในการทำยี่สิบห้ารอบ ก็ได้หนวดขาวมากระป๋องนึง หนวดขาวกระป๋องนึงอ่ะ รู้สึกน้อยใจเลยครับผม <laughs> หนึ่งชั่วโมงครึ่งอ่ะกูคิดดูสิ วิ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งเต็มๆแล้วผม Holiday Event เนี่ยยี่สิบห้ารอบแล้วพอส่งยี่สิบห้าปุ๊บ มีโค้ดมีมี quest ที่สองต่อมาครับผมคือให้ลงอีกยี่สิบห้ารอบเลย เออ ใจมันเหี้ยมจริงๆแล้วก็อ่าแล้วก็ผมจะรีวิวว่า ยี่สิบห้ารอบอ่ะ มันจะได้ตัว candy อ่ะ มาประมาณห้าแสนครับ เออได้มาประมาณห้าแสน แล้วไอ้ห้าแสนเนี้ย เอาไปเปิด ไข่ ได้ตัว scrap เนี่ย มาประมาณ หนึ่งพัน เออ เนี่ยคือผลประกอบการที่ได้สำหรับหนึ่งชั่วโมงครึ่งในการวิ่ง Raid Holiday เนาะก็คือวิ่ง Raid Holiday จะได้ candy ประมาณห้าแสน และสมมติเราใช้ candy ห้าแสนเนี่ยไปเปิดไข่สุ่มเพื่อที่จะหาตัว cosmic skin cosmic คือย่อยทิ้งหมดนะครับผมถ้าไม่ใช่ตัว mythic กับ cosmic เนาะก็คือเศษที่ย่อยเนี่ยจะได้มาประมาณ หนึ่งพัน ครับก็จะประมาณนี้สำหรับสถิติไอ้ทุย สถิติที่ผมทำมา ที่จับเวลามาเนาะ เนี่ยแปลว่าเนี่ยอีกยี่สิบห้ารอบเนี่ยผมต้องใช้อีกชั่วโมงครึ่งเลยนะ โอ้ ชั่วโมงครึ่งนี่คือ ระดับ nightmare นะผมแต่มันก็มันไม่ได้รออะไรนะ ก็ตีไปสามนาทีอะใช่ไหม เออ ไม่ได้รอแล้วก็ไม่ได้ช้าอะไรเพราะว่าคนลงเยอะครับผมตอนนั้นเนาะ ก็จบสามทีเข้าไฟต่อจบสามทีเข้าไปต่อประมาณนั้นนะสามนาทีสี่นาทีประมาณนี้ เออจบแล้วครับผม คอนนี่เรา หายจ้อย แล้วก็ไม่ค่อยออกเลยนะโกโจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่เข้าใจว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมลหรือว่าอะไรวะทำไมไม่ออกวะ แหม เฮ้ยนานวะ โอ้ หมดศรัทธาแล้ว รู้แต่ว่าถ้ากอลลี่จะออกอะมันจะไม่ยอมออกมาจากรูนี้นะผมผมรู้แค่นั้นแหละจำไม่ได้อะ ก็นี่ครับแปดตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวได้โกโจแค่สี่เอง <laughs> กาก เออเศร้า ก็ เดี๋ยวตอนนี้สี่ทุ่มเดี๋ยวนะผมกำลังคิดว่าผมจะไป raid ผมไม่ลง raid หรือว่าผมจะไปเปิดต่อดี ผม จะเปิดต่อดีไหมเนี่ย ถ้าเปิดต่อแล้วก็จะถ้าได้ประมาณเจ็ดเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าเออถ้ารักร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย เปิดด่านโกโจเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้กอรี่ประมาณเจ็ดตัวแปดตัวนะเออเมื่อกี้แปดตัวประมาณแปดตัวอะไรประมาณนี้นะผมเนี่ย เออ เรื่องมันเศร้าครับ เดี๋ยวขอคิดก่อนงั้นคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ